สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเล่าเรื่องขอเอาเรื่องผักๆมาพูดคุยกันค่ะ เหตุผลที่ควรปลูกผักในล้อยางรถยนต์ ล้อยางรถยนต์เก่าที่เปลี่ยนถ่ายออกทิ้งไปไร้ค่า เผาไฟไปก็เกิดมลภาวะ ทิ้งขยะก็ไม่ย่อยสลายเป็นปัญหา จะดีแค่ไหนคะที่เราจะนำขยะไร้ค่านี้มาทำให้เกิดประโยชน์ และวันนี้ยายขอนำเสนอ ล้อยางเก่า ปลูกผักในสวนผักคนเมือง ปลูกผักในยางรถยนต์เก่า ทำเองได้ง่ายๆ ปลูกได้หลากหลาย ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ มาดูข้อดีของการปลูกผักในยางรถยนต์กันค่ะ 1 ก็ราคาถูกนะคะ แน่นอนอาจได้มาฟรีด้วยซ้ำจากร้านที่เขาเปลี่ยนยางรถยนต์ 2 ยางรถยนต์เก่านำมากรีดหน้ายางสามารถปลูกผักได้หลายชนิด ผักชี ต้นหอม ตะไคร้ พริก คะน้า หรืออื่นๆ ตามต้องการ 3 ไม่ต้องรดน้ำผักบ่อยๆ ค่ะ 4 ลดโลกร้อน รักโลก ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย นำวัสดุเหลือใช้มาให้เกิดประโยชน์ การปลูกผักเป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ ลองลงมือทำดูค่ะ ประหยัดเงินค่าซื้อผัก ได้ผักปลอดสารพิษกินในครัวเรือน ได้กินผักสดๆ ลดโลกร้อน ลดปัญหาวัสดุมีพิษ ลองทำดูแล้วเอามาอวดด้วยนะคะ ยายจะรอดู และเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ